คุณผู้ชมครับเรื่องที่ช่องแปดตามมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้กรณีน้องไรเดอร์ก็คือน้องแบงค์เนี่ยนะฮะที่เสียชีวิตอยู่ในป่าข้างทางย้อนกลับไปหน่อยก็ได้เพราะเมื่อคืนนี้หลังจากที่เขาเอาตัวเพื่อนนะฮะซึ่งก็คือออมใช่ไหมออมเองเนี่ยซึ่งโกหกนักข่าวแหกตาตำรวจว่าเนี่ยเพื่อนผมหายและผมก็อุตส่าห์ช่วยตามหาผมเลยกลายเป็นแพะเลยพี่ดูเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของน้องแบงค์ธีรพงศ์ซึ่งเขาหายตัวไปเนี่ยเขาหายไปตั้งแต่วันไหนนะครับเมย์
หายไปตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาค่ะเก้าพฤษภาคม
เก้าพฤษภา เก้าพฤษภาแล้วพอหลังจากหายตัวไปเสร็จสับคุณผู้ชมดูผังตรงนี้คู่ขนานกันหน่อยนะฮะจนสุดท้ายตำรวจเขาก็ไปเชิญไอ้เจ้าออมเนี่ยซึ่งเป็นหนุ่มวัยสิบเจ็ดมันยังเป็นเยาวชนอยู่เราเมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้วออมก็บอกโอ้ยพี่ผมก็ไม่รู้มันหายไปไหนเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องซื้อมอเตอร์ไซค์กับผมถูกไหมแล้วมันก็หายไปเลยสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะออมเนี่ยก็โกหกช่องแปดอีกพาเราไปชี้จุดที่แยกทางกับทางด้านของน้องแบงค์
ค่ะ
และก็มีภาพลองเปิดภาพออมเปลี่ยนภาพออมเป็นขวามือหน่อยสิฮะขวามือสุดเปิดภาพออมเมื่อวานนี้ขึ้นมาหน่อย ออมยกมือไหว้แล้วก็บอกแบงค์อยู่ที่ไหนแบงค์กลับมาเดี๋ยวนี้เลยอย่าให้กูเป็นแพะเลยเนี่ยนะฮะสุดท้ายตำรวจก็เลยลากเจ้าออมไปเค้นเมื่อวานนี้ทั้งวันจนในที่สุดคุณผู้ชมครับออมตัดสินใจพาตำรวจไปชี้จุดว่าผมฆ่าแบงค์แล้วเอาศพมาหมกที่ป่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำปางจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ตำรวจตามไปที่หุบเขาตรงบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับอำเภอเมือง จังหวัดลำปางแล้วก็ระดมกันหาศพคุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อคืนนี้ตอนเจอศพน้องแบงค์ธีรพงศ์ปรากฏว่าไม่มีหัวนะฮะตำรวจก็เลยบอกอ้าวแล้วหัวอยู่ไหน ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับดูปฏิบัติการออกตามหาหัวน้องแบงค์ก่อนชุดสืบของสภ.แจ้ซ้อนกับทีมกู้ภัยย้อนกลับไปยังบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติตรงนี้เขาเรียกว่าเขากิ่วฟินที่บ้านป่าเมี่ยงนะฮะ ปฏิบัติการในการที่ออกไปหาหัวคุณผู้ชมครับแล้วในที่สุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ภาพวันนี้ครับ โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเข้าไปในบริเวณสันป่าแล้วเห็นบอกว่ามีการค้นหา
ค่ะ
อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงจนในที่สุดคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ไปเจอศีรษะ ของทางด้านน้องแบงค์จริงๆมันมีภาพที่ผู้สื่อข่าวเราตามไปด้วยนะฮะ ภาพอยู่ไหนครับ โดยวันนี้เองเนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเปิดภาพตอนที่กู้ภัยเขาไปตามหาหน่อยนะฮะเขาใช้เวลาเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเท่ากับว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้คือเจอลำตัว แล้ววันนี้เจอหัว เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าหลายคนก็อาจจะสงสัย ว่าจริงๆแล้วหัวเนี่ย ทำไมมันถึงแยกออกจากลำตัว
อืม
เข้าใจว่าสัตว์น่าจะมีการกัดแทะ
ค่ะ
เห็นบอกว่า
ค่ะ
วันนี้ทางครอบครัวเนี่ยเขาก็เลยต้องไปเชิญวิญญาณแบงค์ โดยวันนี้เองเนี่ยนะครับทางญาติเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เข้าไปเชิญวิญญาณ แล้วก็ตอนแรกเลยเนี่ยการเชิญวิญญาณในครั้งนี้ก็คือคนในครอบครัวน้องแบงค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงบรรยากาศอยู่หน่อยฮะ
บางฮือจิตตะดวงวิญญาณเนี่ยสถิงอยู่ใน ในแพะในป่าปิกไปอยู่บ้านอยู่จ้องไปหาของกินของตันแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ย ก็จะได้คือกินคือตันหานะฮือออกจากที่เนี้ยที่ ตายที่นี้เสียชีวิตที่นี้นะตก ดวงวิญญาณตกมันอยู่ในแพะในป่า
ไม่กระดก
เดี๋ยวเนิ่มเนิ่ม เออเดี๋ยวนี้ก็ข้าก็มาบอกมาเก่าแม่นางธรณีเจ้าตีเจ้าแดนที่ปกปักรักษารักษาอย่างที่นี้ แล้วก็ขอ ไอ้แบงนั่นน่ะที่ได้เสียชีวิตที่นี่ก็ขอเชิญออกจากที่นี้ไปไปหับของกินของตันเดี๋ยวนี้หมู่ปีหมู่น้อง ก็ได้มาช่วยหานี่แล้วก็ขอให้ปิกบ้านปิกจองอย่างเด้อไอ้เด้อ ตั้งแต่วันนี้ยำนี้ไปถ้าปิกบ้านปิก
แล้วในสภาพตอนที่ไปเจอศีรษะเนี่ยนะฮะนี่คือขวามือตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บหัวนะฮะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงตอนแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนที่ไปเจอหัวเนี่ย ปรากฏว่าเขาบอกว่าลักษณะเนี่ยเหมือนกับโดนฟันถูกไหมฮะแต่ทางเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นสัตว์กัดแทะแล้วสัตว์ก็เลยเหมือนเอาหัวเนี่ยแยกออกจากร่างห่างจากร่างแบงค์เนี่ยของเมื่อคืนนี้ประมาณห้าสิบเมตรล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้มันกลายไปว่าวันนี้ญาติแบงค์มีสองฝ่ายคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมก่อนที่น้องแบงค์จะหายตัวไปแม่บุญธรรมเป็นการลง
ใช่ค่ะ
เฟซบุ๊ก
อืมใช่ค่ะ
ตามหาน้องแบงค์ปรากฏว่าวันนี้ตอนเจอศพน้องแบงค์เนี่ยญาติน้องแบงค์เนี่ยคนในครอบครัวก็ไปเก็บหัว
อืม
แม่บุญธรรมตามไปด้วยปรากฏว่าวินาทีที่แม่บุญธรรมเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปเจอหัวกะโหลกน้องแบงค์เห็นบอกว่าแม่เป็นลมเลยนี่ฮะ
ไม่เปิดนะแม่ รอเจ้าหน้าที่นะแม่นะแม่ใจเย็นเข้าไปไม่ได้ค่ะแม่
แบงค์ แบงค์ แบงค์แม่มาห้ามกลับบ้านแล้วแบงค์ แม่
เจ้าหน้าที่ เขาเขาห้ามไว้แม่ใจเย็นค่ะแม่ เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะ
อย่าดมหน่อยครับ
กู้ภัยกู้ภัยช่วยดูหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับแต่ปรากฏว่าตอนที่แม่ของน้องแบงค์รู้ข่าวว่าเจอหัวกะโหลกแล้วก็คือคุณโชติกาล่ากันทาหรือว่าคุณปุ้ยเจ้าตัวเองเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าจะไปดูหน้าน้องใช่ไหมแต่ปรากฏทราบว่าเป็นกะโหลกเนี่ยสุดท้ายเจ้าตัวก็เป็นลมแล้วพยายามจะตะโกนเรียกชื่อแบงค์อยู่ตลอดเวลาทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเลยต้องเข้ามาปฐมพยาบาลแต่ที่มันน่าแปลกเลยก็คือว่าตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาปฐมพยาบาลกลายเป็นว่าญาติของฝั่งน้องแบงค์เพราะนี่คือแค่แม่บุญธรรมนะฮะ ปรากฏว่าญาติของฝั่งน้องแบงค์ตะโกนแซวประมาณบอกการละคร เอาตุ๊กตาทองไปเลย นี่เราก็เพิ่งทราบจากจุดเกิดเหตุว่าญาติแบงค์กับแม่บุญธรรมไม่ถูกกันนะฮะตอนที่มาเจอหัวน้องแบงค์ เปิดนาทีตอนที่ญาติตะโกนแซวหน่อยบอกการละคร ประมาณว่าไม่เชื่อว่าทางด้านของแม่บุญธรรมหรือว่าแม่ปุ้ย แสดงความเสียใจอย่างจริงใจ ลองดูบรรยากาศหน่อยนะฮะมันจะมีด้วยใช่ไหมที่ญาติตะโกนแซะขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อ ไม่หมายถึงว่ารถเอ๊ะ
เอาขึ้นรถตู้เลยก็ได้
หรือว่าเอาตรงนี้ดีกว่าไหมตรงนี้มันนี่กว่า
เดี๋ยวสิ
นี่ไอ้นี่หลังคานั่งตรงนี้
ตั้งสติเนี่ย
แม่มานั่งตรงนี้มานั่ง
คันไหนได้ไหมอะคะ
นี่นั่งตรงนี้ แบงค์อยู่ตรงนั้นแบงค์อยู่ตรงนั้น
เราไปอยู่ด้วยแล้วลูกมันทำทำ
อ๋อ
เออไปนั่งในรถ
ทำใจไม่ได้
อืม
เอาไปนั่งในรถ
มาลูก ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้ ไม่ต้องไปไหนละเดี๋ยวจะช็อต
ใจเย็นๆอัน หายใจเข้าลึกๆไม่ต้องให้ละ
เจ้า ต้องให้ละใจเย็น ใจเย็น
อืม รถตรงนู้นได้ไหม อ๋อ ไม่หมายถึงว่ารถเอ๊ะ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าตอนที่ญาติญาติตะโกนว่าเอาตุ๊กตาทองไปเลยใช่ไหม
ใช่บอก
ตอนนั้นนักข่าวก็อาจจะงงๆกันอยู่ว่าเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นก็เห็นว่าเป็นญาติแบงค์ด้วยกันทั้งนั้นแต่กลายว่าแบ่งฝ่ายกันระหว่างแม่ปุ้ยคือแม่บุญธรรมกับญาติแท้ๆที่มาเจอหัวกะโหลกจะเห็นว่าญาติของแบงค์เนี่ยยืนอยู่ข้างหลังนะฮะ
แสดงละคร อืม ใช่ยืนอยู่ด้านหลังค่ะ
แล้วยืนอยู่ข้างหลังที่กลางร่มอยู่เนี่ยฮะและตะโกนบอกการละครแต่เสียงมันอาจจะเบาล่าสุดเนี่ยเราได้คุยกับทางด้านของคุณภัคพรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณภัคพรคนนี้เป็นใครอีก
คนนี้เนี่ยเป็นแม่ของเพื่อนสนิทของน้องแบงค์แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ตะโกนแซะออกมาได้ที่ที่อยู่ด้านหลังอะค่ะเสื้อสีดำ
ที่ตะโกนแซะว่าการละคร
สั้น ใช่
เราก็ได้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกอ้าวทำไมไปตะโกนแบบนี้เนี่ยนะฮะ ทางฝั่งของคุณภัคพรเองก็บอกกับเราเหมือนกันเนี่ยนะครับว่าเอาจริงๆตั้งแต่ตอนที่น้องแบงค์หายตัวไปเนี่ยเห็นบอกว่าทางปุ้ยเองเนี่ยคือแม่บุญธรรมเนี่ยยังไงเขาไม่ได้ติดตามหาเหรอ
คือเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะคุณปุ้ยแม่บุญธรรมเนี่ยเป็นคนไปแจ้งความด้วยซ้ำว่าแบงค์หายแล้วพอคนไปแจ้งความเนี่ยจริงๆน่าจะเป็นคนแรกที่รู้ด้วยว่าเจอศพน้องแบงค์แล้วตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าตำรวจต้องแจ้งแม่บุญธรรมถูกไหมคะคราวนี้คุณภัคพรแกเลยตั้งข้อสังเกตบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเพราะเมื่อวานเนี่ยญาติญาติแบงค์รวมถึงญาติแท้ๆฝั่งแบงค์เข้ามากันหมดเลยดึกแค่ไหนเขาก็มารอรับศพตั้งแต่เมื่อคืนนี้แต่พอมาวันนี้ทำไมเพิ่งมาสำหรับแม่บุญธรรม
เขาก็เลยตั้งคำถามถึงปุ้ยว่าจริงๆถ้ารักจริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าตั้งแต่ตอนเจอศพใช่ไหม
ใช
ควรจะต้องมาตั้งแต่เมื่อคืนและทำไมไม่คืนไม่มาทำไมพอรู้ว่าวันนี้สื่อมาเยอะเลยตั้งหน้าตั้งตาร้องไห้อยู่นั่นแหละตัวเองก็เลยตะโกนด่าไปว่าแสดงมอบตุ๊กตาทองให้เลยแล้วแหมร้องไห้แป๊บเดียวเป็นลมแล้วจากนั้นอยู่ๆก็กลับมาเป็นปกติมันใช่เหรอเป็นลมไม่ถึงสามนาทีฟื้นได้ยังไงแสดงเก่งจริงๆนี่ญาติกันนะฮะ
่ ถูกค่ะ อืม อืม อืม
ไหนลองฟังเสียงทางด้านภัคพรใช่ไหมที่ให้สัมภาษณ์ลองฟังดูหน่อยฮะ
ทำไมไม่มาเมื่อวานคะ ใช่ไหมพอรู้ว่าเออพบศพ เพราะว่าเขาเป็นคนโพสต์ตามหาใช่ไหม อ่าเป็นคนไปแจ้งความ ตำรวจก็ต้องโทรหาเขา แล้วทำไมเขาไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานมีแต่ฝั่งนี้หมดเลย ดึกแค่ไหน ไกลแค่ไหนทั้งทั้งที่แบบไม่รู้โรงพยาบาลอยู่ไหน อะไรยังไงอยู่ไหน มาได้
แล้วเมื่อกี้แม่ตะโกนตะโกนว่าอะไรนะที่แม่ตะโกน
แสดง
อันนี้คือรู้สึกแบบนี้จริงๆเลยใช่ไหม
ใช่มอบตุ๊กตาทองให้เลยค่ะ ถามว่าเป็นลมร้องไห้ปุ๊บเป็นลมปั๊บคนเป็นลมมันจะตื่นขึ้นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถามก่อน เป็นลมไม่ถึงสามนาทีเลย แสดงแสดงเก่งมาก
ยังไงนะแม่
คนถามหน่อยว่าคนเป็นลมอ่ะเป็นลมแป๊บเดียวแล้วตื่นขึ้นมาเลยเหรอคะคนเป็นลมอ่ะ
ใครเป็นลมเมื่อกี้
ก็คุณแม่คะคุณแม่เขาจะเป็นลมเอออยู่ดีๆก็เอาขึ้นมาเฉยเพื่อ
มองมองมองว่าไม่ ไม่
ถามว่าอาจจะอาจจะรักรักอาจจะในใจรักรักก็ใช่อาจจะรักนิดนึงแหละแต่ถ้าจะรักจริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ
ผู้ชมครับเอาแหละแต่ประเด็นเนี่ยมันไม่ควรจะมาทะเลาะกันตรงหน้าสื่อสำคัญที่สุดก็คือตอนเจอหัวน้อง
อืม อืม
ไหนเปิดภาพตอนเจอหัวน้องหน่อยนะฮะเข้าใจว่าเป็นหัวกะโหลกแล้วเพราะน้องหายตัวไปตั้งแต่ตอนวันที่เก้าพฤษภาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเนื้อหนังที่หัวเนี่ยมันไม่เหลือแล้วแหละแล้วสัตว์เนี่ยมันน่าจะลากห่างออกไปเนี่ยนะฮะประมาณสักเกือบห้าสิบเมตรเนี่ยฮะเหลือแต่กะโหลกแล้วคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยพอวันนี้เจอกะโหลกตัดภาพไปที่ออมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คนที่ยอมรับสารภาพว่าฆ่าน้องแบงค์แล้วก็โกหกว่าน้องแบงค์แยกทางจากผมตรงบริเวณแถวโซนน้ำตกมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะตัดภาพไปที่วันนี้เจ้าออมเลยฮะตั้งแต่ตอนเก้าโมงครึ่งตำรวจต้องเชิญสหวิชาชีพนะฮะนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์มาสอบปากคำเพราะว่าออมเนี่ยเขายังเป็นเยาวชนคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้เขาไม่ตอบอะไรเลยตอนที่นักข่าวพยายามจะสอบถามเขาเอาแต่เงียบแต่ข้อมูลตำรวจคืออย่างนี้ครับจากการที่ตำรวจไปสอบถามออมเนี่ยพร้อมกับสหวิชาชีพได้ข้อมูลมาว่าที่ออมฆ่าอำพรางศพของน้องแบงค์เนื่องมาจาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ออมเองเนี่ยเขามีแฟนแล้วเห็นบอกว่าเขาเปิดรูปแฟนใช่ไหมให้กับแบงค์ดู
ใช่ค่ะ อืม
แล้วเขาบอกว่าแบงค์เนี่ยบอกประมาณว่าสวยจังเลย
บอกว่าแฟนสวยจังอยากได้ด้วย ก็เลย
ประมาณว่าออมก็เลยคงโกรธว่าเอ้า
อืมโกรธ
ทำไมแบงค์มาพูดว่าอยากได้แฟนตัวเองเหมือนกัน เขาก็เลยลวงยังไงครับเมย์
เขาก็เลยออกอุบายชวนแบงค์ไปหากระรอกบนเขาบ้านป่าเมี่ยงค่ะ ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ ทางด้านของออมเองค่ะ เขามีการออกอุบายชวนแบงค์ไปหากระรอกในป่าบนเขา แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พอแบงค์เดินไปหากระรอก ออมเดินไปข้างหลังก็ใช้มีดขอฟันไปที่คอค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ และไอ้ที่ญาติกำลังสงสัยว่าหัวกระเด็นไปอีกทางเนี่ยเขาเลยสงสัยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ฟันไปที่คอ
ว่าฟันคอแล้วคอขาดหรือเปล่าอ๋อแล้วยังไงต่อเม
เกือบขาด ใช่ค่ะ หลังจากนั้นหน้าที่สองค่ะปรากฏว่าน้องแบงค์พอได้รับบาดเจ็บซึ่งถูกฟันจากด้านหลังเนี่ยนะคะก็พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดซึ่งทางเขาที่เขาไปหากระรอกกันเนี่ยมันค่อนข้างลาดชันน้องแบงค์ก็เลยล้มลงค่ะหลังจากนั้นหน้าสุดท้ายเนี่ยนะคะออมเนี่ยก็เลยวิ่งตามมาทันแล้วก็เอามีดขอเนี่ยฟันเข้าไปที่น้องแบงค์ซ้ำจนกระทั่งเสียชีวิตหลังจากนั้นก็ทิ้งศพน้องแบงค์ไว้ในป่าแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไปเปิดภาพออมเมื่อวานนี้ตอนที่โกหกนักข่าวเอาขึ้นมาประกอบด้วยกับภาพวันนี้ เอาภาพเมื่อวานขึ้นมาคู่กันหน่อยดิ เพราะกำลังจะบอกว่าเนี่ยเมื่อวานนี้โคตรตีเนียนเลยนะ
อืม
แล้วเมื่อวานนี้เอาจริงคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ต้องเปิดหน้าเพราะตอนแรกเนี่ยยังไม่รับสารภาพถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อไอ้นี่คือเพื่อนแล้วมันมีช็อตที่มันยกมือไหว้ด้วยเมื่อวานนี้ไอ้เจ้าออมนี่คือสิบเจ็ดนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะมันบอกออกมาเถอะเพื่อนออกมาเถอะเดี๋ยวข้าเป็นแพะสุดท้ายที่ไหนได้ฮะแล้ววันนี้ตอนรับสารภาพภาพปัจจุบันครับที่นักข่าวพยายามจะเอาไมค์สอบถามเนี่ย ตำรวจก็อาจจะยังไม่เชื่อเพราะแค่แบงค์บอกว่าอยากได้เมียของไอ้เจ้าออมมันต้องลวงไปฆ่าเลยเหรอเพราะเมื่อวานนี้มันมีเรื่องมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ของแบงค์เนี่ยซึ่งถูกระบุว่าออมเนี่ยอาจจะเอาไปขายด้วยหรือไม่
ค่ะ
อันนี้อีกปมหนึ่งอ่ะแต่ลองฟังเสียงเขาก่อนฮะซึ่งดูเหมือนก็จะไม่ตอบอะไรเนี่ยแหละฮะ
ออมตัวเองยืนยันชัดเจนไหมว่าว่าเราเป็นคนทำร้ายแบงค์จริง
สรุปแล้ว เราทำอะไรแบงค์อะออมเมื่อวานออมยังบอกกับพี่เลยว่าออมไม่ได้ทำอะไรแบงค์
อืม เออ
ออม
ในการก่อเหตุนี้คืออะไรอะคะ
ครับพูดได้นะครับ
อยากจะพูดอะไรไหมคะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือในส่วนของออมนะฮะล่าสุดวันนี้ถึงแม้จะออมจะไม่ได้ชี้แจงอะไรกับสื่อและโดยหลักแล้วเนี่ยเราก็คงไปถามเขาจริงๆก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเด่นคือถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยเขาให้สิทธิสหวิชาชีพ
ค่ะ อืม
แต่ว่าน่าสนใจคือทุกคนเนี่ยเปิดภาพออมเมื่อวานนี้ก่อนก็ได้
ค่ะ
ทำไมออมถึงเล่าเป็นฉากๆแล้วพาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดที่แยกกับน้องแบงค์คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ถ้าย้อนกลับไปตอนที่น้องออมเนี่ยแกให้สัมภาษณ์แล้วแกโกหก ภาพตอนที่ยังไม่เจอศพ ที่โกหกเนี่ยฮะเปิดเสียงขึ้นมาครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างครับผมครับผมขอให้พี่กลับบ้านเลยครับผมเดือดร้อนครับพี่ตอนนี้ ผมมาเป็นแค่รับบาปโดยที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมออมเนี่ยเรียนหนังสือหรือเปล่าเปราะถัดมาก็คือออมตัวจริงเป็นยังไงทำไมเด็กสิบเจ็ดถึงฆ่าเพื่อนได้อย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้แล้วตบตาแหกตาทุกคนได้ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับเราไปเจอน้าสาวของออมนะฮะเราก็ไปสอบถามทางน้าสาวของเขาเหมือนกันว่าตัวตนออมคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฆ่าเพื่อนโหดร้ายยังไม่พอยังใจเย็นกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ค่ะ
ยังหลอกสื่อยังหลอกตำรวจยังกล้าพาตำรวจไปดูจุดที่แยกทางจากแบงค์เนี่ยนะฮะปรากฏว่าน้าสาวเขาอธิบายว่าจริงๆแล้วออมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวไม่ได้เรียนหนังสือแล้วถูกไหมเมย์
อืม ใช่ค่ะ เขาบอกว่าก้าวร้าวหัวดื้อ ถ้ามีอะไรไม่พอใจก็จะขี้หงุดหงิดและแสดงออกอย่างชัดเจน อารมณ์รุนแรงสมาธิสั้น เห็นบอกว่าตอนเด็กเนี่ยต้องพาไปพบจิตแพทย์เพื่อจะปรึกษาแล้วก็ทานยาอย่างต่อเนื่องนะคะ
และที่สำคัญคือแม้กระทั่งพ่อกับแม่ออมก็ด่านะฮะและเคยปาข้าวของใส่พ่อแม่ทุกครั้งจนกระทั่งวันนี้เราก็เลยหาพ่อแม่ไม่เจอถูกไหมฮะเห็นบอกว่าพ่อแม่ตัดหางปล่อยวัดเป็นที่เรียบร้อยน้าสาวยังเปิดใจกับเราอีกนะครับว่าที่ผ่านมาออมไม่เล่าอะไรให้ฟังเลยมันมีปมอันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องเงินเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้ยินว่ามีการไปซื้อรถมาจากเพื่อนด้วยเงินจำนวน
อืม ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเลยถามออมว่าออมไปเอาเงินตรงนี้มาจากไหนเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงถูกไหมฮะปรากฏออมอ้างว่าไปปั่นสล็อตคุณผู้ชมฮะ แล้วออมก็ไม่ได้กลับบ้านหลายวันจนทุกคนไม่รู้ว่าออมแอบไปฆ่าน้องแบงค์แล้วโยนศพทิ้งเหตุการณ์ฆาตกรรมในครั้งนี้คนเป็นน้าสาวก็คือป้าน้อยบอกตัวเองปักใจเชื่อว่าออมเป็นคนลงมือคนเดียวเพราะที่รู้จักออมออมเป็นคนซึ่ง ก้าวร้าวโมโหร้ายและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่ รุนแรงกับพ่อกับแม่ดังนั้นมีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนฟังเสียงน้าสาวดูหน่อยฮะ
ดื้อหรือว่ายังได้มันกับบาเดิมเก่าแต่ว่าเหมือนอยู่โรงเรียนเนี่ยเวลาแกโคนอย่างก็ไขไม้นะแกจะเป็นแบบเป็นมีดเป็นฝ้าใส่เขาเลยนะ
อืม
เหมือนว่าโกรธนี่โกรธจัดเลย
อืม แสดงว่าเป็นคนที่ว่าไม่ไม่ชอบให้ใครมาหาเรื่องหรือว่าไม่ชอบอืม
เออมันอันแต่ละออนมันก็เป็นคนที่แบบคอยปากต่อได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ หมอโรงเรียนมันก็ส่งอันนี้ไป หาหมอเนาะเป็นเด็กพิเศษอย่างเงี้ยเจ้าก็เลยได้ไปกินยาที่โรงพยาบาลเมืองปาน
อืม ค่ะตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่แม่
ตอนนั้นอยู่โรงเรียนอายุตอนน้อยอยู่นะ
ค่ะ
เจ้าเปิดกระทรงไปเอายาที่เมืองปานเนาะไปหาหมอจิตเวชอย่างเนี้ยเจ้า
อ๋อ
ก็ได้ได้กินยาตลอดนะ
ค่ะ
จนกระทั่งใหญ่เนาะใหญ่มันก็เป็นนิสัยอย่างเงี้ยบางครั้งถ้าโคตรก็บอกกับแม่มามันมันก็จะเป็นคนโกรธเนาะ
อืม
ถามเนี่ยเขาบอกเขาแม่อย่างเงี้ยแม่ก็คอยได้คู่คีกันต่อได้เนาะก็เหมือนตอนน้อย
คุณผู้ชมครับอย่าลืมว่าทางด้านของน้องแบงค์เนี่ยซึ่งเป็นพนักงานไรเดอร์น้องหายตัวไปตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาแล้วสุดท้ายเนี่ยที่ช่องแปดไปได้หลักฐานมาก็คือว่าน้องแบงค์เนี่ยอยู่กับน้องออม
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะประเด็นก็คือจุดที่คือน้ำตก
ค่ะ
ลองย้อนภาพให้ดูหน่อยหลักฐานที่เราได้มาเนี่ยนะฮะเพราะก่อนที่ออมจะยอมสารภาพและพูดความจริงเนี่ยคือออมก็ส่งคลิปมาให้ดูว่าเนี่ยพี่ผมไม่ได้ทะเลาะกับน้องแบงค์เลยนะพวกผมเนี่ยยังไปเที่ยวน้ำตกกันอยู่เลยมันมีคลิปน้ำตกนะฮะเดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่ง คือเมื่อวานเนี้ยเราได้คลิปนี้มา
อืม
ซึ่งออมก็พยายามจะหลอกพวกเราอีกว่าก็นี่ไงพี่จะไปทะเลาะกันได้ยังไงเนี่ยผมยังไปกันอยู่ด้วยเลยที่น้ำตกแล้วก็พาเราไปชี้จุดว่าแยกกับน้องแบงค์ตรงน้ำตกล่าสุดประเด็นน้ำตกมีอะไรเม
ค่ะ คือประเด็นน้ำตกเนี่ยจะมีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นพยานในที่เกิดเหตุที่อยู่ในน้ำตกนี้ด้วยชื่อว่าน้องเนมซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการสอบปากคำแล้วด้วยนะคะประเด็นก็คือว่าหลังจากน้ำตกเนี่ยทางด้านน้องแบงค์บอกน้องเนมว่าเนมเดี๋ยวให้เงินไปเจ็ดร้อยไปซื้อเบียร์นะเดี๋ยวเราจะมากินกันเพราะเดี๋ยวแบงค์กับทางด้านของออมเนี่ยจะไปหากระลอกกันก่อนปรากฏว่าเนมเนี่ยก็เลยบอกแม่แม่แบงค์ให้เงินมาเจ็ดร้อยเดี๋ยวเราไปซื้อเบียร์กันแล้วแม่ก็ซ้อนท้ายน้องเนมและขับสวนกับออมกับแบงค์เนี่ยออกไปซื้อเบียร์ค่ะก็ถือว่าเป็นคนสุดท้ายเนี่ยที่อยู่กับออมกับแบงค์
อื ม กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เนมให้สัมภาษณ์เนี่ยกับตำรวจนั่นก็คือเป็นการยืนยันว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับแบงก์ก็คือเจ้าออม
อืม
นั่งรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปหากระลอก
ค่ะ
ดังนั้นพอไปเจอศพน้องอยู่ที่ป่าแน่นอนที่สุดคนสุดท้ายมันก็คือทางด้านของเจ้าออมวันนี้คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับแม่ของน้องเนมนะฮะซึ่งเป็นพยานสำคัญก็คือป้าวารุณีเพราะน้องเนมเนี่ยเกมเป็นเยาวชนอยู่ดังนั้นก็ต้องคุยกับแม่แทนก็ยืนยันตามนี้ครับว่าเนมเองยืนยันชัดเจนว่าออมกับแบงค์อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายดังนั้นเป้าตัวละครที่ต้องสงสัยมากที่สุดมันก็คือออมไม่ใช่คนอื่นฮะ
ใช่ค่ะ อืม อืม
รถที่ว่าเอาเอาไปนั่นก็คือรถของไอ้แบงค์ แม่เป็นคนขับไปลูกแม่เป็นคนซ่อน
อืม
ระหว่างทางไปเจออันไอ้ออมกับไอ้แบงค์เนี่ยขับรถ จะออกมาทางเนี่ยนะ
อืมขับรถใครมาครับ
รถของไอ้ออมแต่เป็นสียำหู้
อืมขับมากับใครครับ
ครับไอ้แบงค์
อืมครับผมแล้วว่าไงครับ
แล้วบอกว่า
ผู้ชมครับแล้วก็วันนี้เองก่อนจะจบเรื่องนี้เปิดดูคลิปของน้องแบงค์ใช่ไหมเป็นภาพสุดท้ายของน้องแบงค์เห็นบอกเป็นคนชอบร้องเพลง
ค่ะ ใช่
ลองดูภาพจากในคลิปดูหน่อยนะฮะนี่น่าจะเป็นภาพเหลือสุดท้ายแล้วของแบงค์ก่อนที่จะถูกออมเด็กสิบเจ็ดลวงไปฆ่านี่ฮะ
ค่ะ
นี่คือภาพสุดท้ายที่ทางเพื่อนๆเขาส่งมาให้
ค่ะ
แล้วก็ดูสิฮะ สุดท้าย เหลือแต่ศพ
อืม
อ่ะจบเรื่องนี้